นี้นะครับ สังคมเราแม่งเริ่มขาดสติ เจ้าหน้าที่บ้านเมืองเองก็ หาดียาก ผมเข้าใจนะว่าคนเรามันต้องมีพรรคพวกเพื่อนฝูงนะ แต่ผมไม่เข้าใจว่าพรรคจะปกป้องทำไม โดยเฉพาะคนที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยครับ คุณกินเงินเดือนจากภาษี นะ คุณจะต้อง ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ พวกพ้องนะครับ นะถ้ามันเลวก็ต้อง ก็ต้องจัดการเราไม่ได้โกรธเกลียดเพื่อนครับแต่ด้วยหน้าที่นะครับ เราต้องทำนะ ถ้าทำไม่ได้ก็ต้องลาออก ใช่ไหม เอออย่างล่าสุดเนี่ยผมมีโอกาสได้ไปเห็น รูปภาพภาพหนึ่ง ที่ดาราสวย สาวสวยในตาแขก โพสต์นะครับ ไปร่วมงาน กับนายตำรวจใหญ่ นะครับแถวแถว นครปฐมเลยครับ ยิ่งทำให้รู้เฮ้ย ดาราคนนี้นะครับ สามีของเขานะครับ นะคือคนที่ไปซื้อคอนโด ของคุณอะไรอภิรักษ์ใช่ไหม สี่ร้อย อะไรนะสองร้อยกว่าล้านอ่ะ สองร้อยสี่สิบล้านอ่ะ ซึ่งคดีนี้นะมันยังไม่ได้ข้อยุติยังไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ นะ นะครับ ดาราสาวผู้นี้นะครับ สามีเขานะครับผมก็ไม่รู้ว่าร่ำรวยมาจากไหนนะ ไปซื้อคอนโด นะครับสองร้อยกว่าล้านเนี่ย มันไม่มีอะไรถ้าเป็นคอนโดทั่วไปก็ไม่มีน่าจะมีพิรุธอะไรครับแต่ได้ไปเป็นคอนโดของคนที่ บริหารไอ้ไอ้อะไรบริษัทไอ้แชร์ forex อะไรเนี่ยครับใช่ไหม มันยิ่งทำให้ผมรู้ว่างานนี้นะเฮ้ย มันเป็นเรื่องที่ไม่สมควรเลยนะมันควรจะต้อง รีบรื้อฟื้นอย่าให้คดีเงียบแล้วเรื่องนี้มันมีหมายเลขคดีด้วยนะถ้าไม่ทราบหมายเลขคดีบอกเนี่ยผมจะบอกให้ ใช่ไหมครับ เนี่ยดูแล้วว่านายตำรวจระดับสูงยังไม่รู้เลยว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ นะครับวันนี้นะดาราบางคนติดคุกไปแล้ว แต่บางคนก็ยังไม่ติดนะ ใช่ไหมวันก่อนมีการจับ คนที่เรียกว่าเป็นคู่รักกันนะยังไม่รู้แต่งงานยังไม่แต่งงานกัน นะครับเป็นชาวต่างชาติแล้วชื่ออะไรฝรั่งฝรั่งกันหน่อยนะ เห็นไหมครับคนพวกนี้มีเรื่องฉ้อโกงกันนะ นะครับดาราก็ ไปแต่งงานกับเขา มีโครงการที่อยู่ด้วยกันนะว่า เพราะเลือกเพียงแค่สามีที่ร่ำรวย สามีที่ร่ำรวยก็รวยมาจากอะไรก็จากการฉ้อโกง นะครับ ความสวย ก็แน่นอนเลือกผัวรวยได้นะ แต่ก็เลือกผัวที่มันรวยจากการทำมาหากินนะอย่าไปเอาผัวที่รวยจากการฉ้อโกงนะ นะก็ฝากนะครับพี่ต่อนะครับท่านขออนุญาตเรียกพี่ต่อแล้วนะท่านต่อศักดิ์สุขวิมลนะครับ นะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะแล้วก็ท่าน บิ๊กก้องนะครับนะ นะ ผู้การกองปราบนะ ไหนๆก็รื้อฟื้นพวกนี้นะนะอยากให้ท่านเป็นตำรวจน้ำดีนะ นะช่วยกอบกู้ศักดิ์ศรีของกรมตำรวจให้มันกลับมาด้วยเถอะครับ นะมีคดี forex เนี่ยนะครับที่ยัง มีเรื่องราวที่ยังค้างอยู่และคดีมันไม่คืบหน้าเลยนะ แล้วรู้สึก ดี เอส ไอ ก็รับเลขเรื่องนี้เข้าไปแล้วเนี่ยครับมีการตรวจสอบ นะว่าไอ้คอนโดหรูเนี่ย มูลค่าตั้งสองร้อยสี่สิบห้าสิบล้านเนี่ย มันซื้อมาจาก คนที่ฉ้อโกงประชาชนไปเนี่ย นะครับมันมีอะไรที่น่าสงสัยหรือเปล่า รีบนะครับสร้างความกระจ่าง นะว่าคนที่ซื้อเนี่ยนะมีส่วนพัวพันหรือเปล่า นะครับช่วยตรวจสอบหน่อยเถอะครับ มีพี่น้องประชาชนอีกมากมายที่ยังรอความหวังนะครับ นะแต่พอผมเห็นภาพนี้ทีเดียวผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยแม่ง นี่ไหมคนที่เป็น มีเรื่องพัวพันอยู่เนี่ยแล้วไปถ่ายรูปคู่กับตำรวจใหญ่ไปร่วมงานกันออกหน้าออกตาเนี่ย มันจะทำให้เรา ไว้วางใจได้เหรอครับ นะเพราะนั้น มันก็ทำให้ผมมันเกิดความสงสัยหวาดระแวงนะครับที่ผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องหรอกนะแต่เผอิญนะมีโอกาสพูดไปเมื่อวานนี้ แล้วก็มีเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต่อเนื่องมาแล้วก็มีคนสนใจ นะครับแล้วก็มี ภาพข่าวอยู่ว่าเออคดีพวกนี้มันมันเงียบไปไหนวะ ไอ้ดาราคนหนึ่งก็ถูกปล่อยออกมาแล้วจากคุกแล้วใช่ไหมแต่ก็มีดาราคนหนึ่งครับ ที่วันนี้ก็มีไม่รู้ว่าสามีพัวพันหรือเปล่าเนี่ย แล้วดันไปถ่ายรูปคู่กับอย่างเงี้ยใช่ไหมพวกคุณจะคิดกันยังไงเหรอ ใช่ไหม แล้วคอนโดมูลค่ามากมายมหาศาลอันนี้มาจากการฉ้อโกงไปซื้อต่อมาเนี่ย เป็นเจตนายักย้ายถ่ายเททรัพย์สินหรือเปล่า เออ นะ นะฝากนะครับนะท่าน ท่านรองผบตรครับ ผมเชื่อว่าท่านเป็นนายตำรวจน้ำดีนะ เพราะว่าโดยที่รู้จักส่วนตัวแม้กระทั่งจะรู้จักแบบผิวเผินนะครับก็มีโอกาสได้เจอนั่งสนทนา ดื่มกาแฟกับท่าน ก็ดูว่าท่านเป็นคนที่ผู้ใหญ่ใจดีใจเย็น นะการพูดการจานิ่มนวลสุภาพ ไม่ได้มีความกลางหรือว่าอะไรเลยนะครับก็เป็นผู้ใหญ่ที่น่ารักมากนะครับนะยืนยันครับว่าพี่ต่อน่ารักนะครับแล้วก็เป็น ธรรมะธรรมโมนะครับเท่าที่ผมรู้นะชอบทำบุญเดินสายทำบุญอะไรซึ่งซึ่งผมอาจจะเป็นคนบาปนะ เข้าไม่ค่อยถึงเรื่องพวกนี้นะครับนะก็อยากฝากให้ท่านนะครับนะ ช่วยนะครับ เร่งรัดรื้อฟื้นคดีนี้หน่อยนะครับ โดยเฉพาะประเด็นนี้นะครับนะนะผมเพลินไปเห็นรูปมาเนี่ยไม่สบายใจครับ แล้วก็รู้สึกสงสารเห็นใจประชาชนพี่น้องที่ ต้องเสียเงินมากมายแล้วก็ยังรอความหวังที่จะได้เงินคืนนะนะอยากให้เร่งรัดนะครับถ้าเป็นทรัพย์สินที่ได้มาจากการฉ้อโกงประชาชน ก็อยากจะให้ รีบ นำไป คดีจบขายทอดตลาดนำเงินคืนประชาชนเถอะครับ นะส่วนคนที่มีส่วนพัวพันทั้งหมดนะครับ ก็อยากให้ดำเนินคดีอย่างเฉียบขาดถอนรากถอนโคนอย่าเลือกปฏิบัติ นะ วันนี้สังคมมันไร้ที่พึ่งจริงๆผมก็พยายามจะหานะ ช่องทางในการที่จะ เป็นส่งกำลังใจกับคนปฏิบัติงาน นะไม่ใช่ผมจะด่าแต่ตำรวจนะครับไม่ใช่นะ วันนี้ผม ก็เป็นที่ปรึกษาของสมาคมนักเรียนเก่าตำรวจนครบาลเลยนะ ก็มีส่วนได้เข้าไป นะ แต่ว่า ก็ไม่ได้หมายว่า ผมจะไม่กล้าแตะต้องตำรวจนะ ตำรวจดีผมก็ชื่นชมนะแต่ถ้าตำรวจแย่ผมก็ต้องขออนุญาต นะครับ